สวัสดีค่ะ วันนี้แต่อยากจะมาแนะนำสินค้าตัวหนึ่งนะคะ ที่แต่ลองใช้กับตัวเองแล้วรู้สึกว่าประทับใจมากๆ จากครั้งแรกที่ใช้นะคะ คือสินค้าตัวนี้เลยค่ะ เป็นแชมพูสระผมของ Nu Skin นะคะ จะมีอยู่ 3 ตัวด้วยกัน ก็คือชื่อเรียกของมันก็คือว่า Scalp Shampoo นะคะ แล้วก็จะมี Scalp Conditioner นะคะ แล้วก็มี Scalp Serum นะคะ 3 ตัวนี้เลย ก็อยากบอกเรื่องราวของความประทับใจนะคะ ก็คือแต่ใช้ยาสระผมเนี่ยมาหลายยี่ห้อมากๆเลยอะค่ะ แต่ว่าคือได้ลองใช้ตัวนี้ เพราะว่าสาเหตุคือเราตัดผมสั้นหน้าม้านะคะ แต่ว่าคือเรารู้สึกว่าเราไม่ชอบ เราก็อยากได้ยาสระผม หรือว่าตัวช่วยที่ช่วยสามารถเร่งผมของเราให้ยาวขึ้น อ่าฮะ แต่ก็เลยได้ลองใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะ ซึ่งมันตอบโจทย์มากๆ จากครั้งแรกเลยค่ะ ที่ได้ใช้ก็คือว่าจากการใช้ครั้งแรกนะคะ ผมเราเนี่ยจะรู้สึกเลยค่ะว่ามันจะนุ่มลื่นนะคะ แล้วก็มันเบาหัวเบาสบายมากๆ จากครั้งแรกที่ใช้คือประทับใจมากมากๆเลยค่ะ ก็คือพอเราใช้เนี่ยเราสังเกตได้เลยค่ะว่าผมของเราเนี่ยจะยาวเร็ว คือยาวเร็วมากค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่แต่ประทับใจคือแต่เป็นคนผมร่วงเยอะมาก หลังจากคือถ้าเราใช้ยาสระผมเสร็จใช่ไหมคะ พอเราใช้ครีมนวดไปเนี่ย ผมเราจะร่วงออกมา เราก็จะสังเกตได้ว่ามันเยอะมาก แต่พอใช้ตัวนี้นะคะ จะบอกเลยว่าผมร่วงนะคะ แต่ลดน้อยลง และคืออีกอย่างหนึ่งที่ประทับใจนะคะ อยากแนะนำจริง ๆ ก็คือว่า คือแต่เป็นคนออกกำลังกายนะคะ ไปยิม แล้วพอไปยิมเนี่ย เหงื่อเราก็จะออกใช่ไหมคะ ผมก็จะเปียก ปกติจากยิมเนี่ย แต่กลับมาแต่ก็จะสระผม แต่พอใช้แชมพูนี้นะคะ แต่ไปยิมกลับมาผมยังอยู่สภาพเดิม คือนุ่มลื่นไม่เหนียวเลยค่ะ แต่ก็ไม่ได้สระผมเลย บางครั้ง 2 วัน 3 วัน คือบอกตรงๆเลยว่ามันยังสภาพแบบดี ยังนุ่ม ยังลื่น แล้วมันเบาหัว มันสัมผัสได้จริง ๆ ค่ะ แต่เลยอยากจะมาแนะนำสินค้า 3 ตัวนี้เลยนะคะ เซตนี้เลยว่ามันใช้ได้ผลดีจริง ๆ รับประกันได้จากตัวแต่เองเลยค่ะ